สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามารีวิวเมล็ดผักกัน มีเพื่อนๆถามมาว่ามีเมล็ดอะไรบ้าง วันนี้จะมี จะถ่ายให้ดูนะคะว่ามีอะไรมั่ง อันนี้ก็คือผักชีฝรั่งค่ะเพื่อนๆ อันนี้มะเขือยาว อันนี้เราก็กำลังปลูกอยู่ อันนี้เมล็ดยี่หร่า มีถั่วพู มีกะหล่ำดอก มีพริกขี้หนูขาว มะระจีน แตงร้านอมตะของเจียไต เอฟ วัน เจ็ดหกห้า แล้วก็มีแครอทสีแดง กินดีมีประโยชน์ แล้วก็เลดี้ส เลดี้ส ตองสาม มีพริกหยวก มีผักกาดขาว อันนี้ต้นจะ สีอันนี้ต้นจะสีขาวอ่อนๆค่ะ กรอบๆ อร่อยดี และสตรอเบอรี่ อันนี้กรีนโบ กรีนโบ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ อันนี้สลัดแก้วค่ะ แก้วอันนี้ห่อใหญ่ อันนี้ฟิลเล่ ฟิลเล่นี่จะกรอบดีนะคะเพื่อนๆ เป็นผักที่อร่อยมาก กรอบดีมากเลย แล้วก็มี อันนี้ ไอ red cos นะ อันนี้พริกไอ้มะระขี้นก ลูกผสมอันนี้ดกดีดี ดกดีมากเลย ปลูกต้นเดียวกินไม่ทัน อันนี้ก็ ตระกูลคอส สลัดคอส อันนี้ฟินไอซ์อันนี้มีสิบห้าเม็ด อันนี้แพงมากเลย เพราะว่าเปิดเข้ามาเปิดออกมามีสิบห้าเม็ดค่ะ เราเราเราจะเราจะกล้ากำลังเปิดดูอยู่ เปิดดูแล้วยังไม่ได้ลงดินเลย อันนี้มีสี่สิบเมล็ดค่ะ Green Oak Plus นี่กอใหญ่มาก อันนี้ Red Oak อันนี้มะเขือเทศเชอรี่ อันนี้ก็จะเป็น ไอ้มะเขือเทศไอ้ ซอยหนึ่ง อันนี้จะสีเหลือง นี่ยังไม่ได้ลองปลูก อันนี้สลัดม่วงค่ะ อันนี้กวางตุ้งต้นใหญ่ ใบหนา ออกดอกช้าน้ำหนักดี ต้นใหญ่มากๆ อันนี้ก็เป็น butterhead ค่ะเพื่อนๆ อันนี้สลัด cos เหมือนกัน อันนี้กวางตุ้งต้น ต้นใหญ่ อันนี้กวางตุ้งดอกต้นเขียว อันนี้สลัดมิกอะมีทุกอย่างเมล็ดรวมกัน อันนี้ต้นหอมญี่ปุ่น ต้นใหญ่ค่ะ อันนี้เลดโอ อันนี้ผักชีค่ะ ผักชีอันนี้ก็จะเป็นสายพิรุณ ออกดอกช้ารุ่นกลางๆ รากเขาจะใหญ่ อันนี้ถั่วม่วง นี่ถั่วม่วง อันนี้ถั่วพุ่มค่ะ ถั่วพุ่มม่วง อันนี้ถั่วพุ่มเขียว ถุงทอง เป็น ไอ้ ฟักทองเนาะ ลูกรัก อันนี้ก็พริกขี้หนู พริกขี้หนู พริกพริกส้ม พริกส้มสั้นค่ะ อันนี้บวบหอม โอ้ น่าจะดกดีเนาะ อันนี้พริกขี้หนูหอม อันนี้เราปลูกอยู่ละ ปลูกอยู่หลังบ้านค่ะ อันนี้ ผักกาดหอม สลัดอีกอย่างสีม่วง อันนี้ผักชีลาว กวางตุ้งต้น อันนี้นาคีก็ อันนี้ดกดีของสอนแดง บวบหอม นี่โหระพา มีคะน้า อันนี้คะน้าเห็ดหอมค่ะเพื่อน เห็ดหอม อันนี้ มะเขือม่วง อันนี้ดกดีดกดีเนี่ย ปลูกประจำเลย พริกซุปเปอร์ฮอต อันนี้เขียวปี อันนี้ประกายทอง อันนี้ฝักใหญ่ค่ะ ฝักหกถึงแปด อันนี้มรกตดำ อันนี้หอมแย้ หอมแย้อันนี้งอกดีมากเลยเนี่ย ก็จะเป็นบวบหอม อันนี้เขียวน้อย อันนี้ตังโอใบแฉกค่ะเพื่อนๆ อันนี้ตังโอใบแฉก อันนี้ป๊วยเล้ง อันนี้มะเขือพวง เหลืองอำพัน อันนี้พริกเหลือง พริกส้ม พริกเหลือง อันนี้แตงร้านลูกผสม มีกี่เม็ดเนี่ย อันนี้ถุงทอง อันนี้ของเจียไต ถุงทองเจียไต อันนี้เหมือนกัน อันนี้ของสอนแดง ก็จะมี ต้นใหญ่กวางตุ้งต้นดอกนะคะ อันนี้ต้นเขียว กวางตุ้งต้นเขียว อันนี้ต้นขาว ดอกเหมือนกันนี่ดอกออกขาว อันนี้ออกต้น ใบเขาจะสีเขียวเข้ม อันนี้ใบสีขาว ไอใบ ไอก้านใบก็จะขาวขาว อันนี้สลัด สลัดไอหัวหยิกธรรมดา อันนี้สลัด สลัดใบหยิกเหมือนกัน โตเร็วกอใหญ่ใบหยิก นี่ค่ะเพื่อนๆ มันก็จะมีแตง มีทุกอย่าง อันนี้ก็มีพริก นี่ค่ะเพื่อนๆ มีพริกหวานอันนี้ละพริกหวานกระหล่ำปม มีโห อันนี้พวกบล็อกฉ่อยเนาะตระกูลบล็อกฉ่อยฮ่องเต้ มะเขือเทศเชอรี่ ไม่ได้จัดรวมกันมะเขือเทศไม่ได้อยู่หมวดหมู่เดียวกันเนาะ เนี่ยอันนี้แตงอ่อนเดี๋ยวจะพาดู พาดู ใบเตยหอม อันนี้พริกหนุ่ม นี่กระเจี๊ยบค่ะ นี่สุกินี่สุกินี่ของเรากำลังเริ่มจะออกลูก จะ อ้อมไปเรื่อยๆ ไหน มีทุกอย่างค่ะเพื่อนๆอันนี้บวบงูสี่สิบจ้ะ อันนี้บวบงูดกมากจริงๆเลยเนี่ยใครกล้าแล้วเนี่ย ปีที่แล้วดกมากเลย อันนี้บวบยาว อันนี้ป้วยเล้ง เขือ อันนี้บวบเหลี่ยม จินดา พริกหนุ่ม อันนี้ดาวนับล้านนี่ อันนี้กำลังกล้าอยู่ ดกดีจริงๆพันนี้ ดาวนับล้าน อันนี้น้ำเต้าที่เราปลูกหลังบ้านนะเพื่อนๆใหญ่มากเลย ชุนชาย กวางตุ้งต้นขาว ขาวน้อยต้นขาวขาวนี่ก็เจี๊ยบ มะเขือ อันนี้ที่เราใส่กระถางนะคะเพื่อนๆถ้าดูคลิปก่อนๆนู้นเราปลูกใส่กระถางอร่อยเนี่ย เนี่ยอร่อยมากเลย พันธุ์นี้อร่อยมากข้าวโพด เราเคยปลูกค่ะ นี่ถั่วลันเตาหวาน นี่ค่ะส่วนผักเสี้ยนมีทุกอย่าง มีทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ นี่พาดูเมล็ดผัก ค่ะ อันนี้พวกเป็นกระป๋องก็มีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นกระป๋อง ถ้าเจ้าไหนปลูกใหญ่ อันนี้แตงโมค่ะ แตงโม ปลูกเป็นไร่สองไร่ก็จะเอาพวกเป็นกระป๋อง ก็มีค่ะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นกิโลค่ะเพื่อนๆ มีเนี่ย ถั่วถั่วลิสงอันนี้เขาจะเป็นลายเสือเมล็ดเขาก็จะเป็นลายเสือเนี่ยถั่วลิสงปลูกใน ปลูกในกระถางเนาะปลูกในกระ ตะกร้า ในตะกร้าได้เนี่ย นี่ค่ะ พาชมร้านวันนี้ พาชมร้านอันนี้ก็จะเป็นพวกปุ๋ยพวกฮอร์โมน ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ